อุ้ยเขาไม่เข้าอ๋อ อุ้ยได้ชื่อนี้แล้วเหรอ
แม่หรอ เข้ามาแล้วเหรอจริงๆเขาไม่นะ
ชุดเราสวยเปล่าชุดเราสวยไหม
สวยสวย
สวยเหรอ
สวยสวย
จริงเหรอพวกเธอก็สวยเหมือนกันน่ารักด้วย เอาละครับก็ขอสวัสดีน้องคนชาว Free Fire อีกครั้งครับผมนะตอนนี้ก็ เข้าใกล้ช่วงเทศกาล วันสงกรานต์แล้วใช่ไหมผมมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างครับผมนะก็อาจจะไม่ใช่นี้ครับผมนะที่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ครับผมนี่ครับผมนะแจกหนัก กว่าช้างทั้ง7ฮะแจกหนักกว่าช้างทั้ง7ช้างทั้ง7บูย่าเด็ด เซต7จระเข้ คือมันเป็นอะไรที่แบบบอกเลยว่าอ่านยากมากครับผมนะก็บอกเลยว่า ฟรีครับผมนะชุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุดเนี่ยเห็นไหมวันที่5ที่มันเป็นกิจกรรมใช่ป่ะระยะเวลากิจกรรมวันที่5ถึง11เมษายนแล้วยังมีแจกตัวละครด้วย โอ้โหเป็นกิจกรรมอะไรที่ดีขนาดนี้นะเป็นกิจกรรมฟรีนะ ช่วงเทศกาลด้วยแล้วก็มีท่าทางเหมือนกับพนมมือไหว้เฮ้ย ท่าทางนี้แบบท่าใหม่ป่ะน่าจะเป็นท่าใหม่ใช่ป่ะพี่ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็มีแจกไอ้ลูกเต๋าลูกบิดอะไรเนี่ย แล้วก็ skin ปืนอีกด้วยครับผมนะก็บอกเลยว่า นี่ครับผม มีกิจกรรมใหม่จริงด้วยผม login เข้ามาปุ๊บเจอเลยนี่เขาเขียนว่าดวงอาทิตย์น่าจะเป็นโทเค็นใช่ไหมบอกว่า7วัน login อะไรอะตัวเลขอะไร8มัน6หรือ8 7วัน login 6เล่นนะ login 6เล่นแลก item เท่าช้าง น่าจะแจกเยอะใช่ไหมครับเห็นเพราะว่าเห็นป้ายแล้วเนี่ย นี่คือแบบมีแว่นตามีปะแป้งแล้วก็แบบชุดสวยมากชุดบอกเลยว่าชุดสวยมาก มันคือแบบรับเลยเหรอเอาพวกนี้ไปแลกใช่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะพี่รับไปเลยกันนะ น้องๆก็คงอยากรู้ใช่ไหมว่าชุดเนี่ยมันแบบน่ารักสักแค่ไหนโอเคป่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดชุดให้ดูกันนี่ครับผม17 เมษา ศาสตร์เดย์มันศาสตร์เดย์ครับผมนะแจกหนักเท่าช้างรับไปหมดนี่เลยชุดสงกรานต์อะไรท่าสวัสดีท่าสวัสดีฮะคืออะไร อะไรเขาเขียนว่าอะไรชุดสงกรานต์แล้วไงทาสวัสดีฮะมันแปลว่าอะไรทาสวัสดีนะช่างมันกันผลึกแก้วเห็นกันแล้ว skin ปืนเห็นไหมเขาเขียนบอกว่าบอร์ดติดเอฟเฟกต์และตัวละครฟรีแสดงว่า กิจกรรมในเดือนนี้เป็นกิจกรรมที่แจกฟรีครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมนอกจากนี้ผมแนะนำให้เข้าไปที่แฟนเพจ Garena Free Fire ครับผมนะนี่ครับผมแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นั่นเองครับผมมันก็จะเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับผมเห็นไหมเขาเขียนว่า 17 เมษามันศาสตร์เดย์แจกหนักเดือนเมษาผมนะก็เลื่อนลงมาดูเลยครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะ ว่าในเกมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครับผมถ้ามาดูนี้จะเข้าใจกว่านี่ครับผมนี่คือเป็นแผนผังครับผมเขาเขียนว่า แจกหนักกว่าช้างทั้ง7นะครับผมนะคือวันจันทร์ถึงศุกร์นะ5ถึง9เมษายนเนี่ยตามแผ่นป้ายนี่เลยนะส่วนวันเสาร์วันที่10เห็นไหมครับมันก็จะแจกตัวละครส่วนอาทิตย์เนี้ยฮะนะนี่เล่นครบ180นาทีรับสูงสุดโทเค็นดวงอาทิตย์147อันเห็นไหมตั้งแต่วันที่5ถึง11เลยนะเนี่ยเห็นไหมตามเขาเรียกว่าตารางสอนของเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะล็อกอิน7วันรับสูงสุด5แล้วก็รับสูงสุดถึง20นะครับผมส่วนดวงอาทิตย์เอาไปแลกอะไรได้ครับผมนะอย่างที่เห็นนะผมเอาไปแลกชุด Summer Breeze นะครับผมแล้วก็ของรางวัลต่างๆอีกมากมายครับผมนะเห็นไหมก็จะมีทั้งสกายบอร์ดเสื้อผ้า skin ปืนนั่นเองครับผมนะอ่ะเนี่ย ครับมันมีรายละเอียดทั้งหมดนะ <coughs> โอเคผมเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูชุดกันต่อดีกว่าครับผมนะโอเคนะ ของรางวัลสุดพิเศษในเทศกาลนะครับผมก็อย่างเงี้ยครับผมนะ นี่คือของรางวัลจาก GM เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ทางทีมงานขอมอบไอเทมสุดพิเศษชุด Summer Breeze นะครับผมและ Summer Wave ก็คือลาย paint ที่นาคือไอ้นี่ใช่ไหม นี่คือเขาเรียกว่าอะไรSummer Wave นะผมนะเป็นแบบ wave แป้งปะแป้งอะไรเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยน้องพี่ว่าชุดนี้มันสวยมากเลยนะทุกคนดูสินะเขาบอกว่านะให้คุณได้ใช้กันก่อนใครเลยและอย่าลืมเอาไปทำคลิปอวดเพื่อนๆเอานี่เราทำคลิปอยู่ปะเนี่ยไม่น่าจะทำอยู่นะ ถ้าหากทำคลิปอวดเพื่อนๆแล้วโปรดระวังไอเทมปริศนาที่จะมาพร้อม จดหมายฉบับต่อไปเฮ้ยจริงเหรอ มันใจ GM ใจดีจังเลยมาให้เรา เฮ้ยน้องชุดนี้แบบโหสวยมากนะเอาจริงๆนะพี่ชอบโบมากเลยทุกคนเฮ้ย ดูแล้วเนี่ยแบบ น่ารักครับทุกคนดูดิดูดิกางเกงก็เท่โอ้โหดูดิดูรองเท้าเลยทุกคนนี่รองเท้านะนี่พี่บอกเลยรองเท้านี่แตงโมชัดๆตั้งแต่หัวเนี่ยหัวจรดเท้าเนี่ยเหมือนแบบเป็นผลไม้เลยครับผมนะก็เข้ากับเทศกาลสงกรานต์นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้ไปลองอวดเลยนะไอ้นี่คืออะไร ของกิจกรรมที่เมื่อวานใช่ไหมที่ดูครบโอเครับทั้งหมดเลยกัน ใช้งานทันทีอันนี้ไม่ใช้เอ้าเดี๋ยววันนี้มาทำไมเนี่ยโอ้วันนี้ไม่ใช้ไม่เอา ไปเราจะใช้งานทันทีเลยครับผมนะก็เดี๋ยว ไว้เป็นที่ระลึกอ้าวเดี๋ยวชุดไม่เปลี่ยนฮัลโหล คือพี่ต้องไปเปิดกล่องอีกทีใช่ป่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะ ใส่ชุดนี้ฮะเซตนี้ไปลองแบบเดินเล่นนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเอาหน้ากากออกก่อน ไหนอะ จริงๆว่าไม่ได้เข้าเกมนานละถ้าเราใส่อย่างเงี้ยคนอาจจะกลัวเราครับเราต้องแบบไปแบบสวยๆหน่อยเดี๋ยวก่อน อย่างเงี้ยมันจะสวยไหมเนี่ย ทำไงให้มันแบบมันน่ารักครับทุกคนฮะ บอกพี่ทีสิตามันแดงแป๊ดเลย เราต้องเอาออกใช่ไหม อ๋อหาก่อนนี่แต่ถ้าเราใส่แว่นไปมันก็จะดูแบบน่ารักใช่ป่ะแล้วเขานี่มันต้องใส่ลายเพ้นท์นี้ ของมันก็มี โอเคป่ะทุกคน เป็นไงน่ารักป่ะ โอ้โหคือแบบชุดมันเซ็กซี่ซะเหลือเกิน โตดโผล่แวบแวบวิงวิง น่ารักอะทุกคนมีแตงโมด้วยบนหัว โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเอาชุดนี้ไปอวดในโซนฟรีสไตล์นะครับว่าคนในโซนเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างโอเคครับผมไปดูกันเลย ยังไงยังไงยังไงฟันอย่างเดียวเลยยังไงยังไง ฟันใหญ่ยังไง เหมือนเขามีอะไรจะพูดกับผมอย่างแน่นอนเอามาจากไหน10 ถึง 11ค่ะ เฮ้ยขะคะขะ ขะคะคอคะ เฮ้ยต้องคะคะ จีเปล่าไม่ใช่จี ใช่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 เราต้องบอกว่าจีจี ใช่ใช่ ใช่ จี จีโน่ นะ โน่นะ <laughs> งง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จีมาทำอะไรเขาบอกว่าเป็นจี จี จีจะมาบอกว่า วันที่10 ถึง 11แจกฟรียกเซิร์ฟ เฮ้ยเขียนผิดยกมันเขียนงี้ ว่า จากแตงโมเล็กๆครับกลายเป็นแตงโมใหญ่ฮะ ยังไงยังไง โอเคนะคนเราอวดแค่นี้พอกัน งั้นลองไปป่วนคนนี้ ป่วนคนแบบกำลังสร้างห้องนี้
ทำไมวะไม่อ่านเลย เฮ้ย ได้ชุดยังไงวะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน น้องว่าชุดนี้สวยปะ
สวยครับ
เฮ้ยจริงก็เนี่ย
จริงครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะแจกน้องๆทุกคนเลยกันโอเคเปล่า อย่าลืมนะอย่าลืมล็อกอินนะวันที่10
<laughs>
11นะเข้าใจเปล่า
ครับ
เขาแจกฟรีทุกคนนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆหรือเปล่าวะ <laughs> นะ
อุ้ยเขาไม่เข้าอ๋อ อุ้ยได้ชื่อนี้แล้วอ๋อ
ได้หรอ เข้ามาแล้วเหรอจริงๆเขาไม่นะ
ชุดเราสวยเปล่าชุดเราสวยไหม
สวยสวย
สวยเหรอ
สวยสวย
จริงเหรอพวกเธอก็สวยเหมือนกันน่ารักด้วย
น่ารัก
ทุกคนน่ารักหมดเลยจีโน่รักทุกคนนะ
สวย
พี่จีโน่
บ๊ายบายไปแล้วจุจุแล้วแอดทุกคนแล้วนะบ๊ายบายมาแล้ว
เดี๋ยวนะเสียง
เอ้าเพื่อนเขาเต็ม เดี๋ยวจีโน่เข้าสิ่งเฉยเลยครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผม วันที่10อย่างที่บอกวันที่10 11 เมษายนครับผมอย่าลืมเข้ามาล็อกอินนะครับเพื่อรับตัวละครไปฟรีๆครับผมแล้วก็ กิจกรรมมากมายครับผมนะโอเคนะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายนะครับผมนะจุ๊บๆนะสวัสดีฮะ